สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะพาทุกท่านมาชิมอาหารที่เรือนแม่หลุยนะคะ อาหารก็มีนี่นะคะ มีหลายอย่างนะคะคุณผู้ชมค่ะ มีถุงทอง มีเต้าหู้ทอด แล้วก็มี
เต้าหู้ทอดขมิ้นนะคะแล้วก็อันนี้หอยจ้อจ้อเจ
เต้าหู้ทอดขมิ้น หอยจ้อเจ อันนี้เป็นเจหมดเลย แล้วก็ แกงนะคะ อันนี้เป็นแกงใต้นะ
ตักให้พี่บูเขาหน่อย
แกงใต้แล้วก็
ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ต้องถามให้พี่ใส่ไม่มีใช่ไหม อร่อย อันนี้
เต้าหู้ต้มซีอิ๊วนะคะ
หัวกระทงนะครับแล้วกัด
คุณผู้ชมค่ะเรามาชิมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ก้นมันมาก่อน
อันนี้ผัดใบเหลียงนะ
จับแล้วก็กัดก้นมัน
จับอย่างนั้น แล้วกัดก้นมันมานะครับ
ใบเหลียง
ค่อยๆระวังบาดปาก
ชิมใบเหลียงก่อน
อันนี้มันต้องจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็กัดก้น
จิ้มไปกัดก้น
ใบเหลียงอร่อยมาก
แกงนี่อร่อยมากทำไม่ได้แบบเนี้ย
อร่อย
อันนี้ตักอันนี้ ขอช้อนตักอันนี้หน่อยนะคะ
ช้อนตักด้วยใช่ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ ผัดผักอร่อยเนาะ
พี่จัวต้องหลงทางแน่เลย
เอาแล้วพี่จัวอยู่ไหนอะ
ไปเข้าห้องน้ำตั้งนานแล้ว
เอา
เป็นสไตล์หลงทางตลอด
ตายแล้ว
ใส่บอกบุญหมดห้างนะ
แกงเหลือง
พี่คุณโทรบอกพี่จัว
เนี่ย
อร่อย
หน่อยไหม
ประจำเลย
ใช่ชอบ แบบเนี้ย อันนี้แกงลูกกล้วยค่ะ
อันนี้ใส่
เป็นกล้วยเป็นกล้วยลูกกล้วย
อะไรนะ ของภาคใต้อ่ะสตอใส่
วันนี้ของหวานเดี๋ยวให้ทานลองดูนะฟักทองเชื่อมอร่อยมาก
อืมค่ะ
เชื่อมให้มันเข้าเนื้อนะแล้วเอาน้ำหวานออกแล้วมาทานกับที่สด
อ๋อเหรอคะ
อร่อย
แป้ง อันนี้เป็นแกงลูกกล้วยใช้กล้วย เนี่ยกล้วย ชิมดู ตักให้พี่บูด้วย
อือฮึขอบคุณค่ะอือฮึ อือฮึค่ะนี่อันนี้เครื่องใน อร่อย
แตงโมปั่น น้ำมะม่วงเบาค่ะ
อร่อย เดี๋ยวก็รีวิว ข้าวอร่อย อร่อยมาก
คุณวัดคะ
ครับ
จะสั่งอาหารเพิ่มหน่อยอะค่ะ
มีอะไรบ้างครับพี่
อันนี้เรือนแม่หลุย
เอาเมนู อะไรบ้างครับ
อาจารย์บอกว่าสตอเผ็ดอะอาจารย์ชอบทานสตอมีแนะนำเมนูอะไรสตอไหมคะ
เรือนแม่หลุยสาขา เยาวหันนะคะพระรามเก้า
ผัดสตอใช่ไหมครับ สตอไม่เผ็ดได้
อย่าลืมแวะมาชิมนะ
ไม่เผ็ดได้อร่อย